สะท้านรักจอมมารร้ายตอนที่15ตอนจบ ริลดายืดขาอยู่ภายในสระว่ายน้ำของคฤหาสน์องรี เธอเหยียดแขนขึ้นประนมไว้เหนือศีรษะ กำหนดลมหายใจเข้าออก พลางเอนตัวไปทางด้านขวา นับเลขในใจ และกลับมาอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็เอนตัวไปทางด้านซ้าย นับเลขภายในใจ บอกคุณแล้วไงครับที่รัก ว่าไม่ให้คุณเล่นโยคะจนกว่าลูกของเราจะคลอด อาเธอร์ไม่พูดเปล่า เขากระโดดลงมาในสระว่ายน้ำด้วยชุดนอนที่สวมใส่อยู่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้เห็นโมเมนต์น่ารักของว่าที่คุณพ่อมือใหม่ แต่เป็นครั้งที่3ของวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว ที่เขาต้องลนลานลงมาจากห้องนอน หลังไม่พบว่าเธอนอนกกกอดอยู่ด้วยกัน ก่อนที่เขาจะกระโดดลงมา คอยระมัดระวังอันตรายจากการเล่นโยคะภายในน้ำของเธอ บอกคุณแล้วไงคะอาเธอร์ ว่าโยคะในน้ำไม่ทำให้ลูกของเราได้รับอันตรายหรอกค่ะ เธอส่งเสียงดุใส่เขา อาเธอร์ทำหน้าจ๋อย ก็ผมเป็นห่วงฝาแฝดน้อยองรีของเรานี่ครับที่รัก เป็นห่วงคุณด้วย ฉันรู้ค่ะที่รัก แต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อการคลอด แถมยังทำให้ลูกของเราแข็งแรงด้วยนะคะอาเธอร์ เธอก้าวขาเดินอยู่ภายในสระว่ายน้ำหมายจะตรงมาหาเขา มือหนายกขึ้นยังเธอ ให้ผมเดินไปหาคุณเองดีกว่ารินดา คุณน่ะอยู่กับที่แบบนั้นดีแล้วครับที่รัก เธออดที่จะส่ายหน้ากับความวิตกกังวลของเขาไม่ได้ ก็ได้ค่ะอาเธอร์ ถ้ามันจะทำให้คุณสบายใจ ถ้าจะทำให้ผมสบายใจจริงๆ คงต้องเอาคุณกับลูกไปเก็บไว้ในห้องนิรภัยแล้วล่ะรินดา เขาเดินมาประคองตัวเธอ เหมือนจะน่ารัก แต่ฉันก็คิดว่าหมั่นไส้คุณมากกว่านะคะ เธอแยกเขี้ยวใส่ เชื่อผมเถอะนะรินดา ถ้าอยากจะเล่นโยคะมาก เล่นกับผมบนเตียงดีกว่าไหมครับ แววตาของเขาเปล่งประกายขึ้น เนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นห่วงฉันกับลูก ไม่เห็นจะเป็นห่วงตรงไหนเลย เธอบุ้ยปาก ยังดูไม่ออกหรือไงกันที่รัก ผมไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้นอกจากตัวผมเอง ฉะนั้นเล่นโยคะบนเตียงกับผมนั่นแหละปลอดภัยที่สุดแล้ว เขาประคองเธอเดินไปทางบันได เชื่อแล้วค่ะอาเธอร์ ว่าคุณเป็นคนเห่อลูกเห่อเมียจริงๆ เธออดยิ้มไม่ได้ ฉันรักคุณนะคะ แต่อีกเดือนกว่าๆ คุณก็จะอดเล่นโยคะกับฉันเป็นเดือน หรืออาจจะ2 เดือน บอกไว้ก่อนเลยนะว่า ถึงคุณจะกระหายอยากแค่ไหน ฉันก็ไม่ยอมให้คุณไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นแน่นอน เธอทำเสียงขู่ ผมไม่มีทางไปนอนกับผู้หญิงที่ไหนแน่นอนครับที่รัก รู้ไหมลินดาคุณช่างมีอิทธิพลเหลือเกิน ผมไม่สามารถมองผู้หญิงคนไหนบนโลกใบนี้ได้อีกแล้วนอกจากคุณ เขาคอยระวังทางด้านหลังให้เธอ ขณะวางส้นเท้าลงบนขั้นบันไดก้าวขึ้นจากสระว่ายน้ำ รู้ไหมคะที่รัก คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดี จนบางครั้งก็คิดว่าตัวเองกลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว เพราะว่าความน่ารักของคุณ อาเธอร์คว้าชุดคลุมอาบน้ำมาสวมทับให้เธอ ก็เพราะว่าคุณเป็นเจ้าหญิงของผมยังไงกันครับลินดา เขาจับมือเธอเอาไว้ กลับไปที่ห้องกันเถอะที่รัก ผมจะเช็ดผมให้คุณก่อนจะไม่สบายเอา คุณก็รู้ว่าฉันสุขภาพดีจะตายไป เธอโต้ ส่วนคุณเองก็รู้ว่าผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละรินดา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร ผมก็จะเช็ดผมให้คุณอยู่ดี อย่าดื้อไปหน่อยเลย เขาเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน จับมือเธอไปนั่งอยู่บริเวณเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง คว้าผ้าขนหนูมาเช็ดผมให้กับเธอ ค่ะที่รัก เธอมองภาพสะท้อนบนกระจกเงาด้วยความสุขสม ยังอยากเล่นโยคะบนเตียงอยู่ไหมคะที่รัก แน่นอนว่าผมอยากเล่นจะแย่อยู่แล้วครับ แววตาของเขาเปล่งประกายขึ้น แต่ว่าฉันเริ่มง่วงนอนแล้วนะคะ เธอแซงหาว ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยลินดา แค่นอนเฉยๆ ผมคนนี้จะจัดให้คุณเอง เขาโน้มตัวลงมาจูบหน้าผากเธอ จากนั้นเพียงไม่นานเสื้อผ้าเปียกชื้นของเขาและเธอ ก็หลุดออกไปจากเรือนร่าง อาเธอร์ช้อนอุ้มเธอมาวางลงบนเตียงนอนอย่างเบามือ เธอตะแคงใบหน้าไปทางกรอบรูปแต่งงานที่ตั้งวางอยู่ข้างเตียง อดยิ้มไม่ได้ เขาตามมากอดรัดเธออยู่ทางด้านหลัง ค่อยๆขยับเข้ามาอยู่ภายในเรือนร่างของเธอด้วยความระมัดระวัง เธอปล่อยให้หยาดน้ำตาแห่งความสุขไหลหยดลงข้างหางตา ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแต่งงานที่วิเศษขนาดนี้ อาเธอร์ไม่เคยทำให้เธอผิดหวังเลยสักวินาทีเดียวตั้งแต่แต่งงานกันมาได้10 เดือน เขาเสมอต้นเสมอปลาย เอาใจใส่ทุกรายละเอียด คอยเติมเต็มความรักในทุกวัน ราวกับวันแรกที่ได้รักกัน และรักษาจิตใจของกันและกัน เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน เธอเชื่อว่านอกจากหน้าที่ของสามีแล้ว เขาจะต้องทำหน้าที่ของพ่อให้กับลูกน้อยในครรภ์ของเธอได้ดีไม่แพ้กัน ผมรักคุณเหลือเกินลินดา เขาผินตัวเธอเข้าหาแผงอกอุ่น แม้จะมีหน้าท้องที่ป่องไปตามอายุครรภ์ขั้นกลางระหว่างสองร่างกาย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่ท่อนแขนของเขาจะเอื้อมกอดเธอและลูกเอาไว้ ยิ่งใกล้วันคลอดผมก็ยิ่งตื่นเต้น ฉันก็เหมือนกันค่ะที่รัก ตื่นเต้นเหลือเกิน เธอเงยมองเขาส่งยิ้มหวานหยดให้ไม่ห่าง นี่ถ้าไม่ได้ท้องมายิ้มแบบนี้รับรองเลยนะลินดา ผมไม่มีทางปล่อยให้คุณได้พักผ่อนแน่นอน เขาทำตาเจ้าเล่ห์ ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงต้องขอบคุณลูกของเราสินะคะ เปลี่ยนจากขอบคุณลูกของเราเป็นปรนนิบัติผมในตอนตื่นขึ้นมาจะดีกว่า คุณทำให้ผมไม่อยากก้าวเท้าออกไปจากห้องนอนในวันหยุดได้สำเร็จที่รัก รู้ไหมว่าแม่ของผมพยายามทำแบบนั้นมาโดยตลอด ตั้งแต่ผมย่างเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แม่กับพี่สาวของคุณเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังเรียบร้อยแล้วค่ะที่รัก คุณน่ะร้ายกาจไม่เบา แต่คุณก็สยบผมได้ราบคาบเลยลินดา เพราะว่าฉันแน่จริงไงคะ ฝันดีในยามสายๆค่ะที่รัก อริลดาหลับตาลง ขณะที่อาเธอร์แนบริมฝีปากลงกลางกระหม่อมของเธอ เขาสูดกลิ่นหอมของเส้นผมเธอลึกเข้าไปในโพรงจมูก ดวงตาสีฟ้าน้ำทะเล หลับลงด้วยความสุขสมเช่นเดียวกัน สองมือจับประสานกุมกันเอาไว้แน่น ส่งสัญญาณให้อุ่นใจว่าจะอยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน อริลดานอนอยู่บนเตียงอาบแดดริมสระว่ายน้ำภายในคฤหาสน์อองรี เธอวางหนังสือนวนิยายที่โด่งดังจากประเทศอังกฤษลง ทอดสายตามองภาพที่น่าจดจำเบื้องหน้าพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่อาจหุบได้เลย ครอบครัวสุขสันต์ที่อยู่ไกลเกินไปจากความฝัน แถมยังเป็นปมฝังลึกอยู่ภายในใจของเธอมาตั้งแต่เด็ก กระทั่งวันที่อาเธอร์ได้เดินเข้ามาในชีวิตและปลดล็อกมัน เขาทำให้เธอได้รับรู้ว่าภาพเหล่านั้นมีอยู่จริง ผู้ชายที่ดียังมีอยู่บนโลกใบนี้ หัวหน้าครอบครัวที่พร้อมทุ่มเททุกอย่างเพื่อภรรยาและลูกๆที่น่ารัก สามีที่สุภาพและโรแมนติก เขาทำให้เธอสัมผัสได้ถึงความเพียงพอจากรักที่เขามอบให้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ความรู้สึกของเธอก็ยืนยันว่าจะมั่นคงกับเขาไม่เปลี่ยนแปลง อาเธอร์ลุกขึ้นจากสระว่ายน้ำพร้อมกับลูกสาววัย3 ขวบและลูกชายวัยขวบครึ่งที่ขนาบอยู่ข้างลำตัวเขา เขาดูอบอุ่นเหลือเกินยามทำหน้าที่บิดาให้กับบุตรทั้งสอง อริลดาเท้าข้อศอกยันตนเองลุกขึ้นนั่งด้วยความยากลำบากพอสมควร ในเมื่อเธอกำลังตั้งครรภ์ฝาแฝดวัย 26 สัปดาห์อยู่ เขายื่นบุตรชายวัยขวบครึ่งส่งให้เธอที่อ้าแขนคอยรับ ส่วนบุตรสาววัย3 ขวบนั่งลงบนตักเขา บนเตียงนอนอาบแดดตัวเดียวกัน หิวกันหรือยังคะ เธอหยิบผ้าขนหนูเช็ดผมให้กับบุตรชายไปในตัว อาเธอร์พยักหน้ากอดลูกน้อยเสียอีก หิวจะแย่อยู่แล้วครับที่รัก เป็นการว่ายน้ำที่ใช้พลังงานเยอะเป็นบ้าเลย เขาบ่นพึมพำ อริลดาอดหัวเราะไม่ได้ ก็คุณเล่นไม่ยอมให้พี่เลี้ยงไปช่วยเลยนี่คะ คุณพ่อจอมพลัง เล็กน้อยนะอรินดา เดี๋ยวคืนนี้ผมจะโชว์ให้คุณดูอีกว่าผมยังมีพลังอีกมากมาย ที่จะพาภรรยาสาวท้องแก่ไปขึ้นสวรรค์ด้วยกัน เขาขยิบตา โชคดีเหลือเกินที่ลูกน้อยวัยนี้ยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้ใหญ่สนทนากัน เธอถลึงตา เลิกพิสูจน์ได้แล้วค่ะอาเธอร์ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า คลอดฝาแฝดเมื่อไหร่ ฉันจะปิดอู่ งดปั๊มลูกให้คุณสัก 3-4 ปีเลยคอยดู เขาไม่สนใจ รับผ้าขนหนูจากเธอ พลางเช็ดผมให้กับบุตรสาวต่อ ผมเชื่อในลูกอ้อนของตัวเองมากกว่าที่รัก ยังไงผมก็จะทำให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวใหญ่แบบที่ฝันเอาไว้ มีลูกสัก11 คนเป็นไง จะได้เอาไว้เตะบอลในสวนหลังบ้านที่ใหญ่เท่าสนามจริง โดยมีผมเป็นโค้ช ส่วนคุณก็เป็นผู้ช่วยโค้ช คุณน่ะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเชียวนะรินดา ผมเลือกไม่ผิดเลยจริงๆ อริลดาใบหน้าร้อนเผาขึ้น ถึงเวลาจะผ่านไปนานหลายปี แต่ความรู้สึกระหว่างเธอและเขาไม่เคยลดน้อยลงเลย เรื่องนั้นเอาไว้คุยกันทีหลังเถอะค่ะ บางทีคุณน่าจะเปลี่ยนไปทำทีมบาสเกตบอลแทนนะคะ เธออุ้มบุตรชายพลางลุกยืนขึ้น เขาลุกตามพร้อมกับบุตรสาววัยกำลังน่ารัก ส่งเสียงออดอ้อนเธอแข่งกับบุตรสาวตรงไปยังห้องครัว เธอป้อนอาหารให้กับบุตรชาย แยกตัวพาไปอาบน้ำและขึ้นห้องนอน คิดว่าพวกเขาใช้วันหยุดสุดสัปดาห์ในช่วงครึ่งวันเช้าได้อย่างคุ้มค่าเกินไปแล้ว ฉะนั้นก็ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อน ก่อนจะออกไปทานมื้อค่ำที่บ้านของสเตฟานและเฮเลนาในช่วงเย็น อาเธอร์ตามเธอขึ้นไปบนห้องนอน พร้อมกับบุตรสาวที่เขาส่งให้พี่เลี้ยงเด็ก พาไปอาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้ว เขาพยายามพูดโน้มน้าวจะกล่อมบุตรสาวนอน แต่ก็ได้ยินเสียงเล็กๆของแอลลี่ตอบกลับมาว่า หนูอยากฝึกโยคะค่ะพ่อ ถ้าพ่อง่วงก็ไปนอนก่อนสิคะ เดี๋ยวหนูจะคอยห่มผ้าให้เอง ถ้าพ่อนอนดิ้นนะคะ อริลดาอดขำไม่ได้ เธอคิดว่าแอลลี่ได้นิสัยส่วนใหญ่ของเธอไปเยอะมาก ส่วนลักษณะภายนอก เช่นหน้าตาและบุคลิก จะเหมือนกับอาเธอร์มากกว่าเธอ อาเธอร์เดินตรงมาที่เตียงนอน พลางย่อตัวลงนั่ง เขารู้สึกขอบคุณอยู่ภายในใจ ที่อริลดาไม่ดับฝันกลางวันของสามีคนนี้ลง ด้วยการนำอิสโก้น้อยมานอนอยู่กลางเตียง เธอวางบุตรชายวัยขวบครึ่งอยู่บนที่นอนเสริมข้างเตียง นับวันแอลลี่ก็โตขึ้นทุกที ผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้าแอลลี่เป็นวัยรุ่นแล้วมีหนุ่มๆมาจีบ ผมจะสามารถทนมองภาพนั้นได้จริงๆ เขาขยับแผ่นหลังมาพิงพนักเตียง ค่อยๆเอนศีรษะซบลงบนไหล่ของเธอที่นั่งอยู่ก่อนหน้านี้ แค่นึกภาพฉันก็ขำจะแย่อยู่แล้วค่ะ เดาว่าแอลลี่ต้องโตมาเป็นครูสอนโยคะที่เก่งคนหนึ่งเลยนะ บางทีลูกสาวของเราอาจจะสานฝันของฉัน โดยการตั้งโรงเรียนสอนโยคะขึ้นมาเป็นของตัวเองก็ได้ เธอมองเด็กหญิงวัย3 ขวบ ยืดแขนยืดขาอยู่บนเสื่อโยคะ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเลี้ยงดูบุตรสาว มากกว่าปล่อยไว้ตามลำพังกับพี่เลี้ยง ทำให้เอลลี่ซึมซับความชื่นชอบของเธอเข้าไปอยู่ในตัวด้วย สาบานว่าลูกสาวของผมจะเป็นครูสอนโยคะที่แต่งตัวมิดชิดที่สุดในโลก ผมจะไม่ยอมให้เอลลี่เซ็กซี่ร้อนแรงเหมือนคุณแน่นอน ยายหนูน้อยของพ่อ เขาหันกลับมาทางเธอ ส่วนคุณก็เป็นแบบนี้แหละดีแล้วที่รัก เพราะว่าผมชอบให้คุณร้อนแรง เพื่อผมเพียงคนเดียว เขาจูบแก้มเธอ เอลลี่หันมาทางพ่อและแม่ หนูเห็นนะคะ อริลดาส่งจูบไปทางบุตรสาวบ้าง แม่กับพ่อก็รักลูกจากเอลลี่ ฝึกต่อเถอะคนดี ค่ะแม่ ถ้าง่วงก็นอนไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะคอยห่มผ้าให้เองค่ะ เด็กหญิงเสนอ แน่นอนจ้ะเอลลี่ ขอบใจนะนางฟ้าตัวน้อยๆของแม่ เธอชื่นชมในตัวบุตรสาวเช่นเดียวกับอาเธอร์ คุณเลี้ยงลูกได้ดีเหลือเกิน รินดา เขากระซิบบอกกับเธอ พร้อมกับจูบที่สื่อความหมายเป็นอย่างอื่นมากกว่าชื่นชม แต่กลับลึกซึ้งและร้อนแรง เธอทำเมินต่อการปลุกปั่นของเขา ยื่นมือลูบศีรษะของคนขี้อ้อนไปพลางๆ พักผ่อนได้แล้วนะคะที่รัก เดี๋ยวตอนเย็นคุณต้องขับรถไปอีกไกลเลยนะ เพราะว่าบ้านของสเตฟานตั้งอยู่แถบชานเมือง ผมได้บอกคุณหรือยังเรนดา คาร่า คลอดลูกผู้ชายคนที่3แล้วนะ เขาพูดเสียงงัวเงีย จริงเหรอคะ เสียงเธอตื่นเต้น ฉันว่าเราควรหาเวลาไปเยี่ยมคาร่ากับพีบีนะคะ แน่นอนครับที่รัก คุณจำคำอวดอ้างของพีบีได้ไหมลินดา หมอนั่นบอกว่าโรธาทำลูกชาย อาเธอร์ยกศีรษะขึ้นสบตากับเธอ พร้อมระเบิดเสียงหัวเราะ เพราะแบบนี้ไงหมอนั่นถึงได้ไม่มีลูกสาว สงสัยจะทำเป็นอยู่ท่าเดียว เธอทำตาดุใส่เขา กำลังจะบอกว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นหรอคะ เปล่าสักหน่อยลินดา หลักฐานของผมมันฟ้องอย่างนั้น ดูลูกๆของเราสิ ไหนจะแฝดในท้องของคุณอีกล่ะ ผมไม่เคยภูมิใจในตัวเองมากเท่านี้มาก่อนเลย เอลลี่หันมาสนใจเขาและเธออีกครั้ง ยังไม่นอนกันอีกเหรอคะ กำลังจะนอนแล้วจ้ะลูกรัก แล้วเมื่อไหร่หนูจะมานอนละจ๊ะคนดี อาเธอร์หันไปทางบุตรสาว เอลลี่ยกมือกอดอก จนกว่าทุกคนจะนอนก่อนไงคะ หนูรอห่มผ้าห่มให้อยู่นะคะ แม่ว่าจริงๆแล้วเราก็นอนหลับไปพร้อมกันก็ได้นะคะ เอลลี่ ไม่ได้หรอกค่ะแม่ หนูรู้ว่าพ่ออยากนอนกับแม่สองคนมากกว่า จริงไหมคะ เรื่องนั้นก็จริงอยู่นะ สมกับเป็นพ่อลูกเลยเอลลี่ เขาทำท่าตีมือกับบุตรสาวจากมุมไกล คุณไปบอกอะไรกับลูกไว้หรือเปล่าคะอาเธอร์ เธออดจับผิดเขาไม่ได้ อาเธอร์ยักไหล่ ผมเปล่าทำอย่างนั้นสักหน่อยที่รัก แล้วทำไมเอลลี่ถึงได้อยากจะช่วยคุณนักล่ะคะ เธอหลิวตา พ่อแค่บอกหนูว่า ถ้าอยากให้แม่มีน้องๆมาเล่นกับหนูและอิสโก้มากๆ หนูกับอิสโก้ต้องมาแย่งกันนอนตรงกลาง พ่อกับแม่ค่ะ น้ำเสียงเล็กๆ กล่าวพูดด้วยความไร้เดียงสา เธอยื่นมือไปตีต้นแขนเขาไม่แรงมาก เจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะคะอาเธอร์ แค่กับคุณเท่านั้นครับปรินดา ก็ผมมีแค่คุณอยู่คนเดียว ถ้าไม่ให้เจ้าเล่ห์กับคุณ แล้วจะให้ผมไปทำแบบนั้นกับใครล่ะครับ เขากระพริบตาอ้อน ขอบคุณนะคะที่คุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยสักนาทีเดียว เธอตบหน้าตักของตนเอง นอนสิคะ อาเธอร์ ลูกแมวน้อยของฉัน อาเธอร์ขยับตัวลงนอนหนุนตักเธออย่างว่าง่าย มือของอริลดาวางลงบนศีรษะ ลูบเส้นผมของเขาแผ่วเบา เธอโน้มตัวลงมาแนบริมฝีปากกับหน้าผากของเขา ฉันรักคุณนะคะอาเธอร์ ผมก็รักคุณเหมือนกันครับที่รัก เขายื่นมือมาลูบใบหน้าของเธอ หากไม่ติดที่ครรภ์ 26 สัปดาห์ และเสียงเล็กที่ดังเข้ามาขัดจังหวะ ป่านนี้เขาคงคว้าตัวเธอเข้าไปจุมพิตเสียแล้ว แล้วหนูล่ะคะ อาเธอร์จำเป็นต้องยกคอขึ้นมองไปยังบุตรสาว พ่อรักลูกจ้ะลูกรัก หนูก็รักพ่อนะคะ เอลลี่วิ่งไปที่ประตูห้อง หนูจะให้พี่เลี้ยงพาเข้านอนตอนกลางวันค่ะ บายค่ะ เดี๋ยวสิจ๊ะเอลลี่ น้ำเสียงของอริลดาช้าเกินกว่าจะยั้งบุตรสาวเอาไว้ได้ เอลลี่ปิดประตูห้องไปเสียแล้ว ต้องแบบนี้สิลูกสาวพ่อ อาเธอร์เด้งตัวลุกขึ้นนั่งอย่างฉับพลัน ลืมอาการงัวเงียก่อนหน้านี้ไปเสียสนิท เขายกมือลูบริมฝีปาก ขยับเข้าไปใกล้เธอ พร้อมกับแววตาเจ้าเล่ห์รั้งตัวเธอเข้ามาแนบชิด โน้มใบหน้าแนบริมฝีปาก ลงบนกลีบปากเธอด้วยความรักและทนุถนอม ขอบคุณโชคชะตาที่เล่นตลกทำให้เขาได้พบรักกับเธอแบบเหนือความคาดหมาย ทริปพักผ่อนช่วงซัมเมอร์ที่กระบี่จะยังคงตราตรึงอยู่ภายในใจของเขาไปจวบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ประตูปิดตายที่เขาได้ไขเข้าไปภายในใจของอริลดา ทำให้เขาได้พบกับโลกอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกับเธอ โลกที่เต็มไปด้วยความสุขสม โลกที่เปี่ยมไปด้วยความรักและปรารถนาดี โลกของเธอกับเขา โลกของความเป็นครอบครัวและหนึ่งเดียวกันตลอดไป จบบริบูรณ์